กัสอะเนี่ยเหรอเค้กน้องกัสไหนแม่ดูดิหนูทำเค้กยังไง ขอดูหน่อย นี่เหรอเค้กหนู
นี้
อ๋อ นี่เค้กหนู
นี้
อ่าทำเค้กเสร็จยังคะ
ดูอยู
เค้ก่เค้กเค้กเสร็จยัง เป่าเลยอ่ะทูยูอ่ะ เป่าสิลูก <laughs> ออกกันคะ
โด
ถอด
ดูอยู่
อ๋อทำทูยูไหน ดูดิ เอ้า อืม
ดูอยู่
เออ Happy birthday to you Happy birthday to you
อันนี้
อันไหนคะ
นี้
ให้เปิดทีวีเหรอคะ เปิดทีวีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่สิ
ได้
จ้า หอมแก้มแม่จ๋าละจ๊ะอ่ะ มาหอมแก้มแม่จ๋าอือหือ